นักศึกษาเราจะมาเรียน ครั้งที่ 3 กันนะคะ ในเรื่องของฐานข้อมูล ระบบจัดการฐานข้อมูล แล้วก็การพัฒนาระบบสารสนเทศ วัตถุประสงค์ของ ครั้งที่ 3 นี้ก็คือสามารถอธิบายความหมายและหน่วยต่างๆของฐานข้อมูลได้ อธิบายหน้าที่และส่วนประกอบของระบบจัดการฐานข้อมูลได้ สุดท้ายก็คือการจัด ฐานข้อมูลทางสุขภาพได้ บทบาทของข้อมูล ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ความสัมพันธ์ Database อะไรบ้าง ฐานข้อมูล มีบทบาทสำคัญต่อการทำงานด้านต่างๆ โดยเฉพาะงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ เช่น งานด้านธุรกิจ งานด้านการแพทย์ งานด้านวิทยาศาสตร์ งานด้านวิศวกรรม งานด้านการศึกษา เพื่อจัดการข้อมูลอย่างมีระบบ มาดูหากหน่วยงานใดนะคะ มีการนำเทคโนโลยีฐานข้อมูลมาใช้ ภายในองค์กรย่อมได้เปรียบการแข่งขันด้านการค้า แล้วก็หมายถึงว่า พัฒนาข้อมูลเพื่อใช้ในองค์กรด้วยการนำข้อมูลมารวบรวมไว้อย่างเป็นระบบ และจัดเก็บลงในฐานข้อมูล สามารถ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ประโยชน์ก็คือ การเข้าถึงข้อมูลเพื่อเลือกดูข้อมูล การนำเสนอรายงานได้ทันท่วงที และจัดระบบความปลอดภัยของข้อมูล และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ อย่างเช่นในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลผู้ป่วยที่เข้ารักษา ว่า วันนี้มารักษาโรคอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายก็สรุปออกมาได้ว่า ในปีนี้มีโรคอะไรที่มารักษามากที่สุดนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมอย่างเช่นยาในห้องเภสัชให้เพียงพอ หรือหมอให้เพียงพอ หรืออุปกรณ์ต่างๆให้เพียงพอ อันนี้ก็คือบทบาทของข้อมูลที่จัดเก็บเพื่อออกรายงานเพื่อมาวิเคราะห์ในการตัดสินใจผู้บริหารต่อไป ตอนนี้ข้อมูลในชีวิตประจำวันดูภาพนะคะ สมมุติเราซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซื้อนมกับแชมพูนะคะ พอเราซื้อปุ๊บแคชเชียร์ก็ พิมพ์นะคะใบเสร็จให้กับเรา โดยใช้สแกนบาร์โค้ดที่สินค้านะคะ แล้วก็ข้อมูลตัวนี้ก็ถูกจัดเก็บลงในฐานข้อมูล ว่าเราซื้อแชมพูเท่าไหร่นะคะ ซื้อ นมจืดนะคะเท่าไหร่นะคะ พอเราซื้อแล้วก็สามารถเก็บในฐานข้อมูลแล้วก็ออก report ได้ว่า เดิมมีอยู่ 8 นะคะ เหลือ 7 ขวด ซื้อไปแล้ว นมมีอยู่ 7 ขวด เหลือ 6 ขวดนะคะ ก็สามารถทำ report ได้ ต่อไปการจัดการข้อมูล Data Management นะคะ เมื่อ เรา เก็บบันทึกด้วยกระดาษ เก็บไปในตู้แฟ้ม แล้วจากนั้นเราก็เอาข้อมูลตัวนี้มาคีย์เข้าระบบในคอมพิวเตอร์นะคะจัดเก็บลงในคอมพิวเตอร์ในฐานข้อมูลนะคะ โดยลักษณะการจัดเก็บก็จะมีโครงสร้างการจัดเก็บของข้อมูลนะคะ เป็นไฟล์ Record Field Byte นะคะ แล้วก็บิต ในส่วนของข้อมูลเนี่ยเรามาดูหมายถึงทุกอย่างเลย เราจะเก็บเป็นข้อความ เป็นตัวเลข เป็นสัญลักษณ์ เป็นรูปภาพนะคะ แล้วเราก็มาดูว่า บิตประกอบไปด้วย เลขฐาน 2 ให้แทนหน่วยที่เล็กที่สุดของคอมพิวเตอร์ คือมีค่าแค่ 0 หรือ 1 ตัวใดตัวหนึ่ง 0 ตัวหนึ่งก็บิตบิตหนึ่ง 1 ตัวหนึ่งก็บิตบิตหนึ่งนะคะ ไม่บ่งบอกความหมายอะไร เหมือนเปิดปิดเครื่องเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็เอาบิตหลายๆบิตมารวมกันนะคะ เราเรียกว่าไบต์นะคะ ไบต์ก็คือการนำเอาบิตหลายๆบิตมาต่อกัน ตัวอย่างเช่น 1 ไบต์มี 8 บิต คือเอาตัวเลข 0 หรือ 1 มาเรียงต่อกัน 8 ตัวจนครบ 1 ไบต์ เพื่อให้ได้อักขระ 1 ตัว เช่น 0100001 คือเลขฐาน 2 ที่มี 8 บิต เป็นรหัสตัว A ดังนั้น 1 ไบต์แทนข้อมูลได้ 2 กำลัง 8 หรือ 256 ตัวอักขระนะคะ Field คือการนำเอาอักขระตั้งแต่ 1 ตัวมารวมกัน เพื่อให้เกิดความหมาย เช่น เรารวม std name ใช้เก็บข้อมูลนักศึกษา หรือ field salary ใช้เก็บเงินเดือนเป็นต้นนะคะ Record คือกลุ่มของ field ที่สัมพันธ์กัน เช่นใน 1 Record เนี่ยประกอบไปด้วย field ต่างๆ เกี่ยวข้องกันเป็นชุด เช่น Record ประวัตินักศึกษา ก็จะประกอบไปด้วย field รหัส field ชื่อ สกุล field ที่อยู่ จังหวัด เบอร์โทร เป็นต้นนะคะ ไฟล์คือกลุ่มของ Record ที่สัมพันธ์กัน เช่น แฟ้มนักศึกษาจะประกอบด้วย Record นักศึกษาทั้งหมดในมหาวิทยาลัย ดังนั้น 1 ไฟล์จะต้องมีอย่างน้อย 1 Record เพื่อใช้ในงานข้อมูลได้ สรุป ที่สุดของข้อมูลในคอมพิวเตอร์คือ 0 หรือ 1 ไบต์คือกลุ่มของบิตที่มี 8 บิตนะคะ Field คือหน่วยเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้นใช้เก็บค่าที่ต้องการ Record คือกลุ่มของ field ที่เกี่ยวข้องกัน ไฟล์คือกลุ่มของ Record จะเห็นว่าในแฟ้มข้อมูลก็จะเป็นไฟล์ประวัตินักศึกษาตัวอย่างนะคะ แล้วก็มี Record ข้อมูลที่จัดเก็บนะคะ ลักษณะที่จะเก็บตัวนี้เราเรียกว่า field นะคะ แล้วในข้อมูลตัวนี้ก็เป็น1 Record 2 Record 3 Record นะคะ ไล่ไปว่าเก็บกี่ Record ในไฟล์ไฟล์หนึ่ง หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะข้อมูลที่มี field ตัวนี้แต่ละ field แต่ละ field แล้วก็คีย์ข้อมูลลงไปเป็น record ที่1 record ที่2ไล่ไปนะคะ นี่ก็จะเห็นนะคะ เห็นว่าตัวนี้คือ field อันนี้คือ record และไฟล์นะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นว่าแฟ้มข้อมูลแล้วก็มี record แล้วก็หลาย บิตหลายๆบิตรวมกันเป็นไบต์หลายๆไบต์รวมเป็น field หลายๆ field เป็น record หลายๆ record เป็นแฟ้มข้อมูลหรือไฟล์นะคะ เราก็ในส่วนนี้นะคะ ส่วนที่1ของครั้งที่3เราก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ